ของภาษาเยอรมันนั้น อย่าง Silent Night เนี่ย คำว่า night มันออกเสียงว่าหนัก หนัก เพราะฉะนั้นการที่จะร้องโดยมีเสียง คำตาย หนักอย่างนี้ มันก็สู้ เขาจะมาดัดแปลง เป็นเพลง Silent Night ไม่ได้ เพลง Silent Night ก็เลย แพร่หลายไป ทั่วโลกเลยทีเดียว แล้วก็ มีการ แปลงเป็นภาษาต่างๆของแต่ละเชื้อชาติ ไทยเราก็มีกัน ไทยเราก็แปลง Silent Night เหมือนกัน ดูเหมือนจะผมจำได้ว่า อะไรคืนสว่างดาดาดา เนี่ยอะไรเนี่ย ท่านที่เป็นคริสตศาสนิกชนก็คงจะรู้จักอันนี้ดี แต่ที่ไหนก็ตาม มักจะร้องด้วย ภาษาอังกฤษ เนื้อร้องภาษาอังกฤษ เพราะว่าเป็นเนื้อร้องที่คนเข้าใจ แล้วก็ซุ้มเสียงตลอดจนสำเนียง ที่ออกมานั้นเพราะ ท่านคงเคยได้ยินมาแล้ว Silent Night Holy Night All is calm All is bright Round yon Virgin Mother and Child เนี่ยอันนี้แหละครับเป็นเพลง Silent Night ที่ เราจะร้องกัน เวลาคริสต์มาส ตอนสองยาม ผมได้เคยเรียนให้ท่าน ผู้ฟังทราบแล้ว ว่าผมได้มีโอกาสไปยังที่ประสูติของ พระเยซูเจ้า ที่เมืองเบธเลเฮม ในตอนนั้น เมืองเบธเลเฮมอยู่ห่างจากเยรูซาเล็มประมาณสิบสี่กิโลเมตร ยังอยู่ในการยึดครองของอิสราเอล ผมมีเพื่อนเป็นเพื่อนรักกัน ซึ่งเป็น ทหาร คือในพลอุซี ได้พาผมไป ที่เบธเลเฮม และได้รับอนุญาตให้ลงไป ใน เรียกว่ารูหรือปล่อง เพราะว่า เหตุการณ์เมื่อ สองพัน กว่าปีนั้น ดินมันจะทับถมกันเป็นชั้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 น เมื่อมีการขุดแต่ง ก็จะต้องขุดลงไปจนถึง ชั้นที่ว่านี้ เขาก็ตุกขุดแต่งกัน สถานที่ซึ่ง พระเยซูประสูติ ในถ้ำเล็กๆของคนเลี้ยงแกะ อยู่ในรางหญ้านะ เขาก็ ทำเป็นรูปดาว ในตอนนั้นนะฮะเราจะต้องลอดรูลงไป แล้วก็ไปถ่าย เข้าใจว่า วิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ยยังอยู่ แต่ก็จะพลัดพรายไปไหนต้องหากันดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่า ไม่มีใครจะได้เห็นอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ อยู่ในความยึดครองของปาเลสไตน์ ศาสนาคนละศาสนา ทางศาสนาอิสลามนั้น ก็ไม่ได้ คำนึงถึง ผู้ซึ่งจะมาแสวงบุญ ผมก็ไม่ทราบว่า เบธเลเฮมในคืน วันที่ยี่สิบสี่นี่เป็นยังไง ในสมัยก่อนนั้นจะมีมิสซาตอนเที่ยงคืนนะครับ มิสซาตอนเที่ยงคืน ที่ โบสถ์ที่เบธเลเฮม ก็เป็นเวลานานเต็มทีแล้ว ตั้งเรียกว่า เกือบยี่สิบปีแล้ว ที่ผมได้มีโอกาส ได้ไป ถึงที่ประสูติของพระเยซูเจ้า ในวันคริสต์มาสนั้น ก็เป็นวันคล้ายๆกับ ครอบครัว จะมารวมกัน มาพบปะกัน ครอบครัวของฝรั่ง ไม่อบอุ่นเหมือนครอบครัวเมืองไทย ปีหนึ่ง พวกลูกหลานที่ไปทำมาหากินอย่างเมืองอื่น ก็จะมา รวมกัน ในบ้านของที่เรียกว่า ต้นตระกูล เพื่อจะมากิน ข้าวพร้อมกัน เรียกว่านานทีปีหน ถึงเวลาคริสต์มาสถึงจะได้มาพบกัน ไม่เหมือนกับครอบครัวของเรา ทุกครั้งที่มีเทศกาล จะกลับไปหาพ่อแม่ จะกลับไปบ้านเกิด ท่านลองคิดดูก็แล้วกัน อย่างเช่นสงกรานต์ ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ไทย คนที่ไปทำมาหากินซึ่งเป็นคนเหนือ จะต้องกลับบ้าน กลับบ้านเกิดให้จงได้ ถ้านายจ้างไม่ให้ไปเขาลาออกเลย เพราะก็ถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันสำคัญ ทางอีสานเช่นเดียวกัน ถือว่าถ้าวัน ที่ มี งานที่เรียกว่า วิสาขะ เขาก็จะต้องเดินทางไป หรือ วัน ออกพรรษา ก็จะต้องไปกัน คือมีเทศกาลอะไรก็จะกลับไปบ้านเกิดอยู่เสมอ มีความอบอุ่น พบกันอยู่เสมอ มีบางคนที่ทิ้งบ้านทิ้งช่องไป นั่นก็เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่ จะกลับไปบ้านเกิดในเทศกาลสำคัญสำคัญตลอดเวลาสำหรับคนไทย ไม่เหมือนกับฝรั่งปีหนึ่ง ก็จะได้เจอกันทีหนึ่ง เพราะว่าครอบครัวของฝรั่งเขาไม่เหมือนกับไทย พออายุมากหน่อยก็ทำมาหากินกันเอง เว้นแต่ว่า ครอบครัวนั้นจะเป็นครอบครัวที่มีฐานะดีร่ำรวยเป็นเศรษฐี ลูกก็ยังอยู่ในอ้อมอก แต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว พออายุ ราวๆสิบแปด เขาจะต้อง เลือกทางชีวิตของตัวเอง เขาจะไปทำงานทำการพร้อมกับเล่าเรียนไปด้วย สร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมา <coughs> พ่อแม่ก็ถือว่าเลี้ยงมาจนกระทั่งถึงอายุสิบแปดแล้ว ก็ปล่อยให้ตัวเองรับผิดชอบตัวเอง ไม่เหมือนกับ บ้านเมืองของไทยเรา ของเรานั้นมีครอบครอบครัวที่อบอุ่น แต่ที่ ครอบครัวของฝรั่ง มีบางครอบครัว มีความอบอุ่นแบบไทย ผมได้พบ หลายครอบครัวเหมือนกัน ที่พี่ป้าน้าอายังไปมาหาสู่กัน ก็ทำให้ คนเฒ่าคนแก่ ที่เมืองนอก บางครอบครัว ก็ไม่ถูกทอดทิ้งเสียเลย แต่ส่วนใหญ่ คนแก่นี่น่าสงสารครับ จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ลูกหลานก็ไม่มีมาปรนนิบัติ ครอบครัวใครครอบครัวมัน เมื่อมีลูก แก่เฒ่าแล้วไม่มีลูกมาปรนนิบัติ มันก็สืบทอด เจตนารมณ์ กันเป็นทอดๆไป พอรุ่นของลูก แก่เฒ่าเข้า มันก็ไม่มีหลานจะมา ดูแล คนแก่นี่ เห็นแล้ว น่าสงสาร บางคน ไม่รู้จะพูดกับใคร ก็เลี้ยงแมวไว้พูดกับแมว เห็นแล้วก็สงสารจับใจเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่เมืองนอกนั้น ถึงรักใคร่คนไทยเหลือเกิน มีบางคน ดูแลคนแก่ โดยที่ไม่รู้ว่า คนแก่นั้น เป็นคนที่มีฐานะดี ก็ดูแลด้วยมนุษยธรรม ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องอาหารการกิน วันหนึ่ง คนแก่ที่เขาดูแลนั้นก็ตายไป มีทนายมาพบ บอกว่าคนแก่ที่ตายนั้น ยกสมบัติให้ เป็นเงิน มากทีเดียว เรียกว่าเป็นเงินเป็นร้อยล้าน เป็นการทำความดีโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำโดย ความสงสารคนแก่ที่ไม่มีใครดูแล ก็ได้รับผลตอบแทน อย่างที่เห็นกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราเคยได้ยินชื่อได้ยิน คนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีใครดูแล มอบสมบัติให้หมา มอบสมบัติให้แมว เราก็ยังนึกแปลกใจ แต่ก็นั่นก็คือว่า เพื่อนในยามแก่เฒ่า เขาก็นึกถึงบุญคุณ ได้พูดกับแมวพูดกับหมาบ้าง แทนที่จะมีลูกหลานเข้ามาห้อมล้อม ไม่เหมือนกับเมืองไทยนะครับ นี่ก็ มาเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องความอบอุ่นในครอบครัว มาเล่าถึงว่าคริสต์มาสนั้น เป็นวันเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นวันรวมญาติ แล้วก็ ครอบครัวไม่มาพบปะกัน ใน เทศกาลคริสต์มาสนี้ครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ ผม มักจะไปรับประทานอาหารที่ร้านวิเศษไก่ย่าง อยู่บ่อยๆเพราะว่าคุณแหม่ม ซึ่งเป็นลูกของเจ้าของ และเป็นผู้จัดการของร้านวิเศษไก่ย่าง ก็เป็นกรรมการ ของ ท้องถิ่น เขามีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ที่ บันทึกเรื่องราวของ ผู้ที่มีชื่อเสียง ในท้องถิ่นนั้น ผมก็เพิ่งทราบ ว่าที่ บริเวณแถวแถวบางโพ ขึ้นอยู่กับ อำเภออะไรไม่ทราบเขตอะไรไม่ทราบนะครับ แต่ก็มี เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ ที่บันทึกสำหรับประวัติชีวิตของผู้ที่ ทำคุณประโยชน์ ให้แก่ ท้องถิ่นซึ่งเป็นที่กำเนิดของตัวอย่างเช่น คุณหลวงเสนานรงค์แหมผมก็ ติดอยู่ที่ตรง ริมฝีปาก คุณแหม่มมาบอกบอกว่า เอ๊ะได้ฟังเรื่อง รบ เมื่อวันที่ญี่ปุ่นบุกที่นครศรีธรรมราชเนี่ย ก็อยากจะ ไปค้นคว้าดูเพราะว่าคุณหลวงเสนานรงค์นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ในท้องถิ่น ที่มี บันทึกประวัติชีวิตเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ ผมก็บอกว่า ผมก็ได้ความรู้มาจากข้อเขียนของคุณสรสรรแพ่งสภา ให้ไปเปิดหนังสือสงครามมืด เป็นเรื่องราวของญี่ปุ่นบุกเมืองไทยเจ็ดจุด เมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในนั้น จะมี ประวัติของ คุณหลวงเสนานรงค์ ในวันที่บัญชาการสู้รบ ทหารญี่ปุ่น ที่ยกพลขึ้นบก เข้ามาตามคลองท่าแพ ในตอนนั้นเพราะท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่หก ซึ่งผมได้เล่า ถึงเหตุการณ์ในวันนั้น มาโดยตลอด เมื่อวันเมื่อวานนี้ ก็ มาถึงตอนที่ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น ทางญี่ปุ่นนั้นทุ่มกำลังมหาศาล ตายเท่าไหร่ไม่ว่า เพราะว่าตามลัทธิ บูชิโดนั้น ถือว่า ถ้าตายไปเจ็ดวันก็กลับมาเกิดใหม่แล้ว ทหารญี่ปุ่นถึงไม่แคร์ในเรื่องความตาย หนุนเรื่องเข้ามา โดนยิง ล้มลงเป็นใบไม้ร่วง ก็หนุนเรื่องเข้ามาโดยไม่ขาดสาย ทางฝ่ายไทยเราเนี่ยกำลังน้อย ก็สู้รบตรึงเอาไว้ จนเรียกว่า แบบเล็กสู้ตายเลยทีเดียว ในหนังสือสงครามมืดนั้น คุณสรสัน ได้ไป สัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทำให้ได้ทราบว่า ทหาร ที่นครศรีธรรมราช สู้กับญี่ปุ่น อย่างถวายชีวิต มีทั้งชื่อเสียงของทหารที่สู้สู้รบจนตัวตาย ครบถ้วนเลยทีเดียว ทางฝ่ายเรานั้น เสียชีวิตไปมีนายทหารสองนาย หลวง รานรอนสงครามและ ขุนนวมะมันทโยธิน นอกนั้นก็เป็นทหารชั้นในร้อยชั้นประทวน เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบแปด เท่ากับ กองบินน้อยที่ห้า อย่างบังเอิญ ส่วนบาดเจ็บนั้น ประมาณสักราวๆร้อยคนเห็นจะได้ สาหัสสากัน บางคนก็ทุพพลภาพ คุณสรสันได้ บรรยายเหตุการณ์ในการรบ น้ำน้อยสู้กับไฟ ตรึงกำลัง ทหารญี่ปุ่นไว้ที่ถนนราชดำเนิน เพื่อไม่ให้มายึด กองพันปืนสิบห้า บรรยายเหมือนกับ อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย ซึ่งผมจะ ช่วยจะจะ จะจะขอคัดเอามาให้ท่านได้ฟัง รบหนักในพื้นนี้ พื้นที่นี้ สิบตรีจันทร์ศรีดี ผู้บังคับหมวด ถูกกระสุนที่ขาซ้าย ฟุบไปก่อนเพื่อน แนวรบแนวนี้ ต่อจากหมู่หนึ่ง จากนั้นพลประจำปืนที่บาดเจ็บ หมดทั้งชุดเหลือพลสุขกุ้งนอก คนเดียว ท่านจะเห็นได้ว่า คำบรรยายของ คุณสรสรรแพ่งสภานั้น ได้มาจากคำบอกเล่าของผู้ที่บาดเจ็บ อย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นคำบอกเล่า ที่พูดกันลอยๆ เพราะฉะนั้นข้อเขียนของคุณสรสรรแพ่งสภานั้น เหมือนกับเราได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ วันที่แปดธันวาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ที่ญี่ปุ่น ยกพลขึ้น บก ทางคลองท่าแพ และในที่สุด ก็มี โทรเลข จาก กรุงเทพครับ โทรเลขจากกรุงเทพมาขอให้หยุดยิง เป็นโทรเลข <coughs> โทรเลขของจอมพลป.พิบูลสงคราม ถึงคุณหลวงเสนานรงค์ ข้อความคือการปฏิบัตินั้นทราบแล้ว ขอบใจยิ่ง ให้เขาผ่านไป เรื่องการเสียหายนั้น เสียใจยิ่ง จอมพลป.พิบูลสงคราม ดังนั้น วันที่แปดธันวาคมเวลา สิบนาฬิกา ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีคำสั่งให้ยุติการสู้รบ และให้กองทัพญี่ปุ่น ผ่าน ประเทศไทยโดยสะดวก พลตรีหลวงเสนานรงค์ ผบ.มทบ.หก มณฑลทหารบกที่หกนครศรีธรรมราช สั่งพันโทหลวงสวัสดิ์กลยุทธ์ เสมทบ ให้นำคณะผู้แทนไปเจรจายุติการรบกับผบ.กองกำลังญี่ปุ่น ใน ส่วนหน้าตามคำสั่ง ให้ เสนาธิการมณฑลทหารบกที่หกเป็นหัวหน้าคณะ ร้อยเอกสะอาดคมสุนทร ซึ่งเป็น ครูยุวชนทหาร และ จ่าสิบโทกุญชรนรสิงห์เป็นล่าม แต่การยิงยัง โต้ตอบกันอยู่ ไม่ระงับได้อย่างเด็ดขาด เพราะทหารไทยไม่เชื่อว่าท่านผู้นำจะยอมหยุดรบง่ายๆเป็นเรื่องผิดปกติวิสัย อาจจะเป็นการปล่อยข่าวลวงจากศัตรู การที่ไม่หยุดยิงนั้นไม่ใช่ฝ่าฝืน แต่ เลือดของทหารไทยนั้น คือเลือดเข้าตาแล้วครับ ในที่สุดแตรสัญญาณหยุดยิงของฝ่ายไทยดังขึ้น ในตอนนั้น กำลัง สั่งติดดาบจะประจันบานอยู่หลายจุด ก็ต้องหยุด ตามแตรสัญญาณ ในตอนนั้นนะครับญี่ปุ่น เสียหายล้มตายไปมากทีเดียว บางส่วน มีทีท่าจะถอนตัวกลับลงเรือด้วยซ้ำไป ยิ่งไปกว่านั้น ผู้บัญชาการกองกำลังญี่ปุ่นที่ยกพลขึ้นบก ที่คลองท่าแพ เสียชีวิตในที่รบ เวลาจะเจรจาต้องหาตัวแทนมาเจรจา กว่าจะเรียบร้อย เป็นเวลาเที่ยง ญี่ปุ่น นั้น ได้เจรจาให้ไทยถอนทหารออกจากที่ตั้งในปัจจุบันทั้งหมด ให้ถอยพ้นไปจาก คลองสะพานราเมศภายในสามชั่วโมง ขณะเดียวกันญี่ปุ่นต้องการใช้สนามบินทันที ให้ฝ่ายไทยอำนวยความสะดวก ทุกคน ก็ลำเลียงทหาร ที่ ได้รับบาดเจ็บ เลือดท่วมตัว รวมทั้ง นำเอาผู้ที่เสียชีวิต ในการรบ ออกมาจาก บริเวณที่ทางญี่ปุ่นกำหนดให้ออกไป นั่นก็เป็นเรื่องของ ความสูญเสีย ของนครศรีธรรมราช ในการบัญชาการรบนั้น คุณหลวงเสนานรงค์นั้น ท่านบัญชาการรบ โดย มีสติและใจเย็นมาก ร้อยเอกชายชัยการซึ่งเป็นทศจะต้องคอยติดตามไปโน่นมานี่ไปทางแนวรบโน้นแนวรบนี้อยู่ตลอดเวลาเพื่อออกคำสั่งและบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน สภาพของนครศรีธรรมราช หลังจากที่ ยอมให้ญี่ปุ่น ผ่านไปเนี่ยนะครับ ครอบครัวของนายทหารทั้งสัญญาบัตรและประทวน ก็สูญเสีย เรียกว่า ข้าวของเครื่องใช้ ตลอดจนทรัพย์สินบางส่วนไปจนหมดสิ้น ไม่มีที่สำหรับจะพักพิง ต้องไปหาพักพิงเอาตามบ้านญาติ ตอนนั้นนครศรีธรรมราช เดือดร้อนมากเหลือเกิน นี่ก็ เป็นเรื่องของการยกพลขึ้นบกที่คลองท่าแพ ที่ญี่ปุ่น เสียกำลังไปมาก เข้าใจว่า ไม่ได้เปิดเผยตัวเลข แต่จำนวนผู้เสียชีวิตในการยกพลขึ้นบกที่นครศรีธรรมราชนั้น มากกว่าไทยหลายเท่าตัว เป็นหลักร้อยเลยทีเดียวนะครับ <coughs> หลังจากหยุดยิงแล้ว คณะกรรมการ ผสม ซึ่งมีพลตรีหลวงสวัสดิ์สรยุทธ ราชทินามนี้ ตรงคล้ายๆกับราชทินานาม ของเสมณฑลทหารบกหลวงสวัสดิ์สรยุทธ นะฮะ ก็ทำให้ผม นึกไปว่าเป็นคนคนเดียวกัน แต่ที่จริงไม่ใช่ ตอนนั้นหลวงสวัสดิ์สรยุทธ นะฮะ เสมทหกนั่นน่ะมทบหกนั่นหลวงสวัสดิ์กลยุทธ์ ส่วนพลตรี หลวงสวัสดิ์สรยุทธดลบุญนาค ในตอนหลังเป็นพลเอก ท่านเป็นเส กองบัญชาการกองทัพบก ท่านเป็นบิดาของนาวาเอกสมหมายบุญนาค ผู้ที่ จี้จอมพลป.พิบูลสงคราม ในคราวกบฏแมนฮัตตัน นั่นก็เป็นเรื่องราวของ นครศรีธรรมราช ในการสู้รบในวันนั้น ทั้งหมด สามสิบแปด คนที่เสียชีวิตครับ ก็เล่าให้ฟังมา เพื่อจะได้รู้ว่า ประวัติชีวิตของคุณหลวงเสนาณรงค์ ในตอนที่เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่หก ได้สู้รบกับญี่ปุ่น อย่างไรครับ สวัสดีครับ
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการครอบจักรวาล ขอเชิญติดตามรับฟังได้ใหม่ทางสถานีวิทยุคสทบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ สวัสดีค่ะ